เสียงเพลงบรรเลงคลอเบาๆ ภายในห้องจัดเลี้ยงสุดหรูของโรงแรมระดับ 5 ดาว ผู้คนแต่งกายด้วยชุดทางการเดินพลุกพล่าน ภายใต้แสงไฟระยิบระยับของชันเดเลียขนาดใหญ่ และการตกแต่งด้วยดอกไม้นำเข้าอย่างปราณีต ชายหนุ่มผู้ก้าวเดินเข้ามาในงานอย่างสง่างาม คิ้วเข้มคมกริบ สวมสูทสีดำสนิท ที่ขับผิวขาวอมชมพูให้ดูโดดเด่น ดวงตานิ่งขรึมแฝงอำนาจของเขา กวาดมองไปรอบๆอย่างเยือกเย็น พานุ นักธุรกิจหนุ่มผู้เป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีชื่อดัง และเพิ่งเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกา เขาคือแขกผู้มีเกียรติของงานคืนนี้ เฮ้ย ไอ้พานุ เสียงทักทายอย่างร่าเริงดังขึ้น ก่อนเจ้าของเสียงจะตรงเข้ามากอดอย่างแน่นหนา เจ นายดูมีความสุขดีนี่ พานุเอ่ยเสียงเรียบ ยิ้มบางๆให้กับเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิต เจษดา แน่นอนสิวะ งานแต่งฉันวันนี้นี่ เจษดาหัวเราะก่อนจะพูดอย่างภาคภูมิใจ ภรรยาฉันสวยสุดในงานแน่นอน หวังว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆ พานุตอบกลับอย่างไม่แสดงอารมณ์ แต่หัวใจกลับเต้นผิดจังหวะโดยไม่ทราบสาเหตุ จนกระทั่ง เสียงของพิธีกรบนเวที เรียกให้เจ้าสาวออกมาเปิดตัวในงานเลี้ยง พานุยืนอยู่ใกล้กับทางเดินหลัก เขามองไปที่บันไดหรูที่ประดับด้วยดอกลิลลี่สีขาวนวล และในวินาทีนั้น ลมหายใจของเขาก็เหมือนจะขาดห้วง หญิงสาวในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ก้าวลงมาช้าๆ ผิวขาวผ่องราวหยดน้ำนม ดวงตาเรียวหวานคู่นั้น ไม่ผิดแน่ พิมลดา ราวกับโลกหยุดหมุนในชั่ววินาที เขาเคยจูบดวงตาคู่นั้น เคยกอดร่างกายนั้นไว้แนบอก เคยสัญญาว่าจะไม่จากไปไหน แต่นี่คือความจริงที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เธอคือเจ้าสาวของเพื่อนสนิทที่สุดของเขา หญิงสาวชะงักกึกเมื่อสายตาประสานกัน ดวงตาคู่นั้นเบิกกว้างเล็กน้อย ก่อนจะรีบหันหน้าหนี ทว่าทุกอย่างไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป หัวใจของพานุเต้นแรงราวกับกำลังถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆ เขาพยายามตั้งสติ บังคับตัวเองให้ยืนสงบ ไม่แสดงออกทางสีหน้า เจษดาไม่ทันสังเกตความผิดปกติ เพราะมัวแต่ยิ้มร่าดายไปหาภรรยา เขาจับมือพิมลดาไว้แน่น แล้วหันมาหาพานุ นี่ไง ภรรยาฉัน พิมลดา พานุ นี่เพื่อนฉันสมัยเรียน เราสนิทกันสุดๆ นายต้องรู้จักกันแน่ๆ <laughs> เธอเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ พร้อมรอยยิ้มจางๆ ที่พยายามฝืนออกมา สวัสดีค่ะ คุณพานุ ครับ พานุตอบเสียงเรียบ ทั้งที่ในใจมันพังทลาย เวลาผ่านไปในงานเลี้ยงอย่างเชื่องช้าสำหรับพานุมันคือค่ำคืนที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต เขายืนนิ่งท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่เหมือนกำลังจมอยู่กลางพายุที่ไม่มีใครมองเห็น นายโอเคนะ เสียงของเพื่อนคนหนึ่งถาม โอเคสิ ฉันแค่เพลียจากการเดินทาง เขาโกหก ระหว่างที่เจษดาและแขกคนอื่นเริ่มวงพูดคุยและเต้นรำ พิมลดาแอบเดินออกไปที่ระเบียง เธอเหมือนหายใจไม่ออก ในหัวมีแต่คำถามวนเวียนซ้ำซาก ทำไมถึงเป็นเขา ทำไมต้องเป็นพานุ ทำไมฟ้าถึงเล่นตลกแบบนี้ เธอกำลังกลั้นน้ำตา แต่เสียงฝีเท้าหนักแน่นกลับตามมาติดๆ เราต้องคุยกัน เสียงทุ้มต่ำจากข้างหลังทำให้เธอสะดุ้ง เธอหันไปเจอเขา พานุ ดวงตานิ่งขรึมคู่นั้นจ้องมาที่เธอไม่กระพริบ มันไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว เรา มันจบไปนานแล้ว เธอพูดทั้งที่เสียงสั่น แต่ฉันยังไม่ลืม เขาขยับเข้าใกล้ พิมพ์ เธอหายไปจากชีวิตฉันโดยไม่บอกลาแม้แต่คำเดียว แล้วอยู่ดีๆวันนี้ ฉันต้องมายืนดูเธอแต่งงานกับเพื่อนฉันงั้นเหรอ เธอหลบตา น้ำตาเริ่มคลอ ฉันไม่มีทางเลือก พานุหัวเราะเบาๆอย่างเจ็บปวด ใช่ ไม่มีทางเลือก และฉันก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเธออีกแล้ว อย่าทำแบบนี้เลยได้โปรด ฉันจะพยายาม เขาพูดพร้อมเมินหน้าหนี แต่ก่อนจะเดินจากไป เขาหันกลับมามองเธออีกครั้ง แต่ขอให้รู้ไว้ ฉันยังรักเธออยู่ ไม่เคยเปลี่ยน หัวใจพิมลดาเหมือนถูกบีบรัด เธอกลั้นน้ำตาไม่ไหวอีกต่อไป หยดน้ำตาไหลเงียบลงมากับแก้ม แต่มันไม่มีใครได้เห็น ยกเว้นเขา ค่ำคืนนั้น ไม่มีใครหลับลงได้ง่ายๆ พิมลดานอนนิ่งอยู่บนเตียงหรูในห้องเจ้าสาวที่ไร้ความอบอุ่น เจษดากลับออกไปดื่มกับเพื่อนๆฝูงหลังงานเลี้ยง และยังไม่กลับมา เธอหลับตาแน่น พยายามลืมใบหน้า ใจดี อบอุ่น และแสนจะอ่อนโยนของใครบางคน แต่กลับฝังลึกลงในหัวใจ ความเงียบงันในห้องนอนใหญ่ของคฤหาสน์เจษดา เป็นเหมือนโลงศพของความฝัน พิมลดานั่งนิ่งอยู่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้ง แม้ใบหน้าในเงาสะท้อนจะยังคงสวยงามไร้ที่ติ แต่แววตานั้นช่างว่างเปล่า เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกพรากวิญญาณไปทั้งเป็น คุณเจจะกลับดึกหน่อยนะครับ เสียงจากคนรับใช้แจ้งมาเบาๆ หญิงสาวไม่ได้ตอบอะไร เธอเพียงพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะหยิบสมุดบันทึกปกหนังสีดำขึ้นมาเปิด สมุดเล่มนั้นคือสิ่งเดียวที่ยังเป็นของเธออย่างแท้จริง วันที่ 14 กันยายน วันนี้ฉันแต่งงาน ตัวหนังสือคมชัดขึ้นทุกคำ ขนาดเธอจะหลดปลายปากกาลงอย่างมั่นคง แต่ใจของฉันไม่ได้ยินยอมอะไรเลย ฉันยิ้มในวันแต่งงานเหมือนเจ้าสาวทั่วไป แต่ข้างในเหมือนกำลังฝังศพหัวใจตัวเอง น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงเปื้อนหน้ากระดาษ หญิงสาวรีบปิดสมุดทันที แล้วซุกมันไว้ในลิ้นชักลับใต้มุมโต๊ะ เช้าวันถัดมา พิมลดาลงมาที่ห้องอาหาร โดยไม่มีเงาของเจ้าบ่าวปรากฏในเช้านี้ เธอไม่ได้ตกใจ เพราะเธอรู้ดีว่าสามีของเธอ ไม่ใช่สามีที่มีความรักให้เลยแม้แต่น้อย คุณจะทานอะไรดีคะคุณพิมพ์ สาวใช้ถามอย่างอ่อนโยน น้ำเปล่าก็พอค่ะ เธอตอบเรียบๆ ก่อนจะนั่งเหม่อมองสวนด้านนอกไปเรื่อยๆ ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์จากรถหรูสีดำก็ดังขึ้นด้านหน้า พร้อมชายหนุ่มผู้ที่เธอไม่คาดคิดว่าจะมาในเช้าแบบนี้ พานุ เขาก้าวลงจากรถด้วยท่าทีสุขุม ใบหน้าเรียบนิ่งตามสไตล์ของเขา แต่ดวงตานั้นกลับซ่อนอะไรบางอย่างที่ยากจะอธิบาย มาทำไม เธอถามทันทีเมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ ฉันมาหาเจ เขาตอบเรียบๆ ก่อนจะเสริมว่า แต่เห็นว่ายังไม่กลับ เลยคิดว่าจะรอ คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ เธอกลัวอะไร เขาเลิบคิ้วมองเธอ สีหน้าเย้ยหยันปนเจ็บปวด กลัวใจตัวเองเหรอ พิมรดาหลบตา พานุมองเธอนิ่งๆ ก่อนจะถอนหายใจ ฉันไม่ได้มาทำให้เธอลำบากใจ แค่อยากรู้ว่าที่หายไปวันนั้น มันเพราะอะไร หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่น เธอเคยอยากพูดเรื่องนี้ อยากอธิบาย แต่เมื่อมีโอกาสอยู่ตรงหน้ากลับพูดไม่ออก ฉันไม่มีทางเลือก เธอเอ่ยเบาๆ ใครบังคับ พอฉันล้มละลาย หนี้สินท่วมหัว แม่ก็ป่วยหนัก แล้ววันนั้นที่ฉันหายไป ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันถูกพ่อจับตัวไปจากคุณ เพราะเขาจะให้ฉันแต่งงานกับเจ เพื่อปลดหนี้ทั้งหมด พานุนิ่งงันไปชั่วครู่ ฉันรอเธอ เสียงเขาสั่น ฉันรอเธอที่สถานีรถไฟตลอดทั้งวัน คิดว่าเธออาจเปลี่ยนใจ หรือเกิดอุบัติเหตุ ฉันโทรหาเธอเกือบ100 สาย พอฉันเอาโทรศัพท์ไปแล้ว ฉันไม่ได้แตะมันอีกเลย ฉันถูกขังอยู่ที่บ้าน และอีกไม่กี่วันก็ต้องเข้าพิธีมั่นกับเจ พานุนิ่งเงียบ ก่อนจะพูดช้าๆ เธอไม่รู้หรอกว่าเวลาหวังอะไรบางอย่าง แล้วมันไม่มีวันกลับมา มันเจ็บแค่ไหน เธอน้ำตาไหลเงียบๆ ตอนนั้นฉันก็เจ็บไม่ต่างกัน เธอพึมพำ ฉันเคยคิดฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ สายตาของพานุนิ่งค้างอยู่อย่างนั้น ใจของเขาเหมือนโดนบีบ ฉันขอโทษ เธอกลั้นสะอื้นไว้ แต่ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เพราะฉันคือภรรยาของเพื่อนคุณ แต่เธอยังเป็นคนที่ฉันรักเหมือนเดิม เธอสั่นน้อยๆ ก่อนจะถอยหลังไปทีละก้าว อย่าพูดแบบนั้นเลย มันผิด แต่หัวใจฉันไม่เคยลืมเธอเลยสักวินาที หลังจากพานุจากไป พิมลดาเอามือลูบอกซ้ายเบาๆ ราวกับจะปลอบใจที่กำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง เธอเดินกลับขึ้นห้อง เปิดลิ้นชักลับ หยิบกล่องเล็กๆออกมา ในนั้นมีจดหมายฉบับหนึ่ง จดหมายที่พานุเขียนถึงเธอเมื่อ7 ปีก่อน เธอไม่เคยเผามันทิ้ง ไม่เคยฉีกมันทิ้ง ทั้งที่มันคือความทรงจำที่ควรถูกฝัง แต่ตอนนี้มันคือสิ่งเดียวที่ปลอบใจเธอได้ พิมพ์ ถ้าเธอไม่มาตามนัด ฉันจะรออีกวัน ถ้าเธอไม่มาอีก ฉันจะรออีกเดือน ถ้าเธอไม่มาเลย ฉันก็ยังจะรักเธออยู่ จนกว่าหัวใจฉันจะหยุดเต้น เธออ่านแล้วน้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจดวงนั้นยังเต้นอยู่จนถึงวันนี้ และมันยังรักเธออยู่จริงๆ
สายลมเย็นๆพัดผ่านผ้าม่านสีครีมเบาๆ ภายในห้องโถงของคฤหาสน์หรู พิมลดานั่งพับผ้าอยู่คนเดียวบนโซฟาตัวยาว ท่ามกลางความเงียบงันที่น่าอึดอัด แม้จะเป็นบ้านของเธอและเจษดา แต่กลับไม่มีสิ่งใดที่เธอรู้สึกเป็นเจ้าของจริงๆ แม้แต่หัวใจของสามีเองก็ไม่เคยเป็นของเธอ เสียงเครื่องยนต์รถแล่นเข้ามาในลานหน้าบ้าน บอกให้รู้ว่าเจษดากลับมาแล้ว หญิงสาวรีบลุกขึ้นยืนด้วยความเคยชิน ก่อนจะเดินไปเปิดประตูรับ เจษดาในชุดสูททำงานหรูหราก้าวเข้ามาโดยไม่แม้แต่จะมองหน้าภรรยาตัวเอง กลับมาแล้วล่ะคะ พิมลดาถามเสียงเบา อืม เขาตอบสั้นๆ แล้วเดินผ่านเธอไปตรงๆ เหมือนเธอเป็นเพียงอากาศ หญิงสาวยืนมองตามหลังอย่างเจ็บปวด เขาไม่เคยมองเธอเลย ไม่เคยถามว่าเหนื่อยไหม หิวหรือเปล่า หรือแม้แต่วันนี้ร้องไห้กี่ครั้ง เธอเดินตามเขาเข้าไปในห้องรับแขกอย่างกล้าๆกลัวๆ คุณเจต คืนนี้คุณจะทานข้าวด้วยกันไหมคะ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโดยไม่เงยหน้ามองเธอ ไม่ล่ะ ฉันไม่นัดกินข้าวกับลูกค้า ทุกคืนเลยหรือคะ เจษดาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เธอจะถามทำไมพิมพ์ ฉันไม่ได้แต่งงานกับเธอ เพราะอยากมีครอบครัว ฉันแค่ช่วยพ่อเธอ แค่นั้นเอง คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง เธอฝืนยิ้มทั้งที่หัวใจแตกสลาย เข้าใจค่ะ ขอโทษที่ถาม เจษดาไม่ตอบอะไรอีก เดินจากไป ทิ้งให้หญิงสาวยืนอยู่กับความว่างเปล่า
คืนนั้น พิมรดาออกมานั่งที่ศาลาริมสวน เธอเงยหน้ามองดวงดาว ทบทวนว่าทำไมชีวิตจึงกลายเป็นแบบนี้ ทำไมถึงต้องกลืนกล่ำทุกอย่างแม้แต่ความรู้สึก เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังเข้ามาในความเงียบ ก่อนจะมีชายคนหนึ่งนั่งลงข้างๆ โดยไม่พูดอะไร เธอหันไปมอง แล้วก็พบว่าเป็นภานุ ทำไมคุณมาอีก ฉันแค่มาดูต้นไม้ เขาตอบเสียงเรียบ มาดูต้นไม้บ้านคนอื่น เธอแขนหัวเราะ ฉันเห็นเธอนั่งคนเดียวในสวน เลยคิดว่าต้นไม้อาจกำลังเหงาเหมือนเจ้าของสวน คำพูดนั้นทำให้เธอแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ คุณไม่ควรพูดแบบนั้นนะคะ ฉันมีสามีแล้ว แต่เขาไม่เคยมองเธอเลยใช่ไหม คำถามนั้นแทงเข้ากลางใจเธอโดยตรง เธอไม่ตอบ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ ฉันรู้ว่าเธอพยายามเข้มแข็ง พยายามยิ้ม พยายามใช้ชีวิตเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ฉันเห็นนะพิมพ์ เห็นว่าเธอร้องไห้เงียบๆอยู่บ่อยแค่ไหน เขาหันมาจับมือเธอเบาๆ ถ้าเจษฎาไม่รักเธอ เธอไม่จำเป็นต้องฝืนอีกต่อไป เธอสะบัดมือออกทันที พอเธอค่ะ คุณกำลังทำให้ฉันสับสน ไม่ใช่ฉันหรอก เป็นหัวใจเธอต่างหากที่สับสน เพราะมันยังรักฉันอยู่ใช่ไหม เธอส่ายหน้า น้ำตาร่วงพรั่งพรู ไม่ ไม่จริง ฉันแต่งงานแล้ว และเธอมีความสุขไหม คำถามนั้นทำให้เธอเงียบงันไป ภานุก้มหน้าลงเล็กน้อย ก่อนจะพูดเบาๆ ฉันแค่ไม่อยากเห็นคนที่ฉันรัก ต้องอยู่กับใครที่ไม่เคยเห็นค่าเธอเลย แล้วเขาก็ลุกขึ้นเดินจากไป ทิ้งให้เธอนั่งอยู่ในความสับสน ราวกับโลกทั้งใบสั่นสวาย
คืนนั้น เธอเดินผ่านห้องทำงานของเจษดา และได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นหัวเราะคิกคัก ก่อนจะตามมาด้วยเสียงบางอย่างที่ไม่ควรถูกได้ยินในบ้านของคนแต่งงานกันแล้ว พิมลดาเดินออกมาที่หน้าบ้าน นั่งลงเงียบๆบนขั้นบันได เธอไม่ร้องไห้ ไม่โกรธ ไม่ถาม ไม่พูดอะไรเลย เพราะเธอรู้มาตลอดอยู่แล้วว่า เขาไม่เคยมองฉันเลยตั้งแต่แรก ภายในห้องประชุมกระจกใสของบริษัทจิษดาแอนโค เสียงคลิกของโปรเจคเตอร์ และเสียงพนักงานรายงานยอดขายยังคงดำเนินไปอย่างเป็นทางการ ทว่าดวงตาของภานุกลับมองไปที่เจษดาเพื่อนรักของเขาอย่างลึกซึ้ง นายโอเคไหม เจษดาถามเบาๆ ขณะพักเบรกกลางประชุม ทำไมถามแบบนั้น พานุเลิกคิ้ว ช่วงนี้นายดูแปลกๆไปน่ะ เหมือนมีเรื่องในใจ เจษดาหัวเราะเบาๆ อย่าบอกนะ ว่านายตกหลุมรักใครเข้าสักคนแล้วจริงๆ พานุหัวเราะแห้งๆ แต่ไม่ตอบ เขาไม่ได้แค่ตกหลุมรัก เขากลับไปรักอีกครั้งกับผู้หญิงที่ไม่ควรรักที่สุดในชีวิต ผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาของเพื่อน วันเดียวกันช่วงเย็น เจษดาชวนพานุกลับไปกินข้าวที่บ้าน เขาบอกว่าอยากเลี้ยงขอบคุณพานุที่ช่วยเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่ให้สำเร็จ และนั่นหมายความว่าเขาจะได้พบเธออีกครั้ง เมื่อมาถึงคฤหาสน์พิมลบาก็ออกมาต้อนรับ แขกคนเดียวที่เธอไม่รู้ว่าควรดีใจหรือควรหนีห่าง คุณพานุมาอีกแล้วเหรอคะ เธอพูดเสียงเบา พลางลุกตา เธอไม่อยากให้ฉันมาเหรอ เขาถามกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉียบ เปล่าค่ะ แค่ไม่อยากให้ใครเข้าใจผิด แล้วเจษดาเข้าใจอะไรบ้างเกี่ยวกับเธอ คำถามนั้นแทงใจเธอทันที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพูดอะไรซีเรียสกันนัก พวกนายสองคนเนี่ย เจษดาหัวเราะเดินเข้ามาคล้องแขนภรรยาโดยไม่สังเกตว่าเธอสะดุ้งเล็กน้อย ภรรยาฉันน่ะ สวยไหม เขาหันมาถามพานุ พานุจ้องตาพิมลดาก่อนจะตอบเรียบๆ มาก จนไม่ควรปล่อยให้เสียใจแม้แต่นิดเดียว เจษดาหัวเราะไม่ได้จับสังเกตความหมายที่ลึกซึ้งในคำพูดนั้น
ระหว่างมื้ออาหาร เจษฎาดื่มไวน์ไปหลายแก้ว เขาเริ่มพูดจาไม่ค่อยยั้งคิด เธอน่ะโคตรโชคดีเลยพิมพ์ ที่ได้แต่งกับฉัน นายรู้ไหมพานุ ก่อนแต่งน่ะ ฉันไม่เคยตั้งใจจริงจังกับใครเลยนะ พิมรดานั่งก้มหน้า มือแน่นนิ่งกับช้อนตรงหน้า ไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้โต้ตอบ แต่บางที เจษฎาหรี่ตามองเธอ บางทีก็คิดเหมือนกันว่า ฉันควรเลือกคนอื่นมากกว่าไหม เครง เสียงช้อนกระทบจานเบาๆ พานุเงยหน้าขึ้นทันที มองสบตาหญิงสาวที่กำลังกลั้นน้ำตา เขาไม่ทนแล้ว ถ้านายไม่เห็นค่าเธอ ก็อย่าทำลายเธอซ้ำ ให้ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงวะ เจษฎาขมวดคิ้ว หมายความตามที่พูด พานุลุกขึ้น เธอเป็นผู้หญิงที่มีค่าเกินกว่าจะถูกพูดถึงเหมือนของเล่น เจษฎาลุกขึ้นตาม หรือว่านายกำลังหมายถึงอะไรที่ฉันควรรู้ บรรยากาศตึงเครียดขึ้นชั่วพริบตา พิมรดาลุกขึ้นบ้าง พอเถอะค่ะ ฉันขอโทษที่ทำให้มีปัญหา เธอพูดแล้วรีบเดินหนีออกจากห้องอาหาร พานุตามออกมาในสวน เขาพบเธอยืนตัวสั่นเงียบๆใต้ต้นไม้ใหญ่ พอเถอะค่ะ อย่าทำแบบนี้เลย ฉันขอร้อง เขาไม่คู่ควรกับเธอเลยพิมพ์ ฉันพูดเพราะฉันเห็นชัดว่าเธอกำลังเจ็บ แล้วคุณคิดว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนคะ ฉันคือภรรยาเพื่อนคุณ คุณคือเพื่อนสามีฉัน เธอตะโกนทั้งน้ำตา แต่เธอก็เคยเป็นคนรักฉันมาก่อน คนที่ฉันรักที่สุดในชีวิตนี้ แต่ฉันไม่มีสิทธิ์ ไม่มีแม้แต่จะคิด พานุเงียบ เธอกำลังพูดถูก ทุกคำมันคือความจริงที่เจ็บที่สุด คืนนั้นหลังจากกลับบ้าน พานุยืนอยู่หน้ากระจกในคอนโดหรูของเขา สะท้อนภาพผู้ชายที่กำลังต่อสู้กับหัวใจตัวเอง เขาควรลืมเธอไป เขาควรเป็นแค่เพื่อนของเจษดา แต่ทำไมภาพน้ำตาของเธอถึงยังหลอกหลอนในหัวเขาทุกวินาที เขาทรุดตัวลงกับเก้าอี้ พึมพำเบาๆ บางที ฉันอาจเป็นศัตรูของเพื่อน ถ้าความรักมันทรมานเธอขนาดนี้
สายลมยามเช้าพัดแผ่วผ่านหน้าต่างห้องนอน พิมนดานอนนิ่งอยู่บนเตียงกว้างเพียงลำพัง ร่างกายเหมือนไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว และหัวใจก็เหนื่อยล้าเกินจะฝืนต่อไป เจษดาไม่กลับบ้านมาเกือบ3 วันแล้ว เธอไม่ได้โทรหา ไม่ได้ถาม ไม่ได้ง้อ เพราะลึกๆเธอรู้ว่าสายตาเขาไม่เคยหยุดที่เธอเลย ตั้งแต่วันแรก ในเวลาที่เธอปวดหัวแทบระเบิดจากพิษไข้ เจษดากลับส่งข้อความมาสั้นๆว่า พักผ่อนเยอะๆ แค่นั้น ไม่มีมือที่แตะหน้าผาก ไม่มีอ้อมกอด ไม่มีแม้แต่น้ำแก้วเดียวจากคนที่ควรเป็นสามี เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นในเช้าวันนั้น พิมลดาลุกขึ้นช้าๆ แม้ร่างกายจะอ่อนแรงก็ตาม เมื่อเปิดประตู เธอถึงกับตะลึง พานุ เขายืนอยู่ตรงหน้าพร้อมถุงข้าวต้มร้อนๆ และยารักษาไข้ ใบหน้าของเขาดูอ่อนล้า แต่ดวงตานั้นยังคงมุ่งมั่นและห่วงใย ได้ยินว่าเธอไม่สบาย เขาก็เลยมาดู คุณไม่ควรมานะคะ แต่เขาก็มาแล้ว เธอเม้มปากแน่น ไม่อยากให้น้ำตาไหลต่อหน้าเขาอีกแล้ว แต่เมื่อเห็นถุงยาในมือเขา หัวใจมันก็สั่นอย่างห้ามไม่ได้ ขอบคุณนะคะ เขาไม่พูดอะไร เขาเพียงเดินตามเธอเข้าไปในบ้าน เธอนั่งลงช้าๆ ขณะเขาจัดข้าวต้มร้อนๆใส่ถ้วย แล้วยื่นให้เธอด้วยมือที่สั่นน้อยๆ ไหนไม่ใช่หมอ แต่ถ้าเธอกินนี่เข้าไป อาจจะดีขึ้นหน่อย เธอมองถ้วยข้าวต้มในมือ แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ทำไมคุณต้องดีกับฉันขนาดนี้คะ ทั้งที่ฉันเป็นเมียของเจษดา
พานุเงียบอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตอบเสียงหนักแน่น เพราะฉัน รักเธอ เธอเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง ไม่สิ คุณพูดแบบนั้นไม่ได้ ผิดที่ไหน ถ้าความรู้สึกฉันไม่เคยเปลี่ยนเลยแม้แต่วินาทีเดียว แต่ฉันมีสามีแล้ว สามีที่ไม่เคยกลับบ้าน ไม่เคยสนใจเธอ ไม่เคยเห็นน้ำตาเธอเลยด้วยซ้ำ แต่ฉันยังเป็นเมียเขา พานุมองเธอนิ่งๆ ก่อนจะพูดเบาๆอย่างเจ็บลึก ถ้าเธอจะอยู่ตรงนี้ต่อไป ในฐานะผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้ง และมองให้คนเดียวทุกคืน เธอจะอดทนไปถึงเมื่อไหร่ เธอน้ำตาร่วงอย่างห้ามไม่อยู่ เขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เธอส่ายหน้า ช้าๆ คุณไม่ควรทำแบบนี้ แต่หัวใจฉันมันไม่ฟังคำว่าควรอีกต่อไปแล้ว แล้วเขาก็โน้มตัวเข้ามา โอบเธอไว้แน่นในอ้อมกอดที่แสนอบอุ่น เธอไม่ผลัก ไม่ขัดขืน เธอเพียงแค่ร้องไห้ เพราะมันคือครั้งแรกในชีวิตแต่งงานของเธอ ที่มีใครสักคนเห็นน้ำตาเธอจริงๆ
คืนนั้น หลังจากพานุกลับไป พิมรดานั่งอยู่เงียบๆในห้องของตัวเอง เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง มองแสงไฟของเมืองที่ไกลออกไป หัวใจเธอกำลังหวั่นไหวอย่างรุนแรง ความรักมันห้ามไม่ได้อีกต่อไปแล้ว วันรุ่งขึ้น เธอได้รับซองเอกสารจากบริษัทของเจษฎา ระบุว่าเขาจะไปต่างประเทศ1 เดือน และให้เธอดูแลตัวเองไม่มีคำว่ารัก ไม่มีคำว่าห่วงใย แม้แต่คำว่าลาก่อนก็ไม่มี เธอหัวเราะ ทั้งน้ำตา ในเย็นวันเดียวกันนั้น พานุมารับเธอไปเดินเล่นที่ริมแม่น้ำ ไม่ใช่ในฐานะคนรัก ไม่ใช่ในฐานะคนคุ้นเคย แต่ในฐานะคนที่เข้าใจกัน โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด พวกเขานั่งเงียบข้างกันพานุยื่นมือให้เธอ ถ้าเธอเลือกจะหนีออกจากชีวิตที่ไม่มีความสุขนั้น ฉันขออาสาเป็นคนพาเธอไป เธอมองมือนั้น ลังเลอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะค่อยๆวางมือลงบนฝ่ามือเขา เธอเลือกแล้ว แม้มันจะเป็นความรักต้องห้าม
แต่มันก็รักอย่างแท้จริง
บรรยากาศของเมืองยามค่ำคืนสงบเงียบ สายลมจากแม่น้ำพัดเอื่อยๆทำให้เสื้อคลุมบางๆของหญิงสาวปลิวไหวเล็กน้อย พิมลดายืนมองผิวน้ำที่สะท้อนแสงไฟเงียบงัน ภานุยืนข้างๆ โดยไม่พูดอะไร เขาไม่ได้เร่ง เขาไม่เคยบังคับ เพียงแต่ รอ รอให้เธอเลือก เธอหันหน้ามามองเขาช้าๆ ดวงตาคู่นั้นเปียกชื้นด้วยหยาดน้ำตาที่กลั้นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน คุณแน่ใจใช่ไหม ว่าไม่กลัวผลของการกระทำนี้ ภานุพยักหน้า ฉันไม่กลัวเลย ถ้าเธอคือคนที่ฉันต้องปกป้อง เธอหลับตาแน่น สูดลมหายใจลึก แล้วพยักหน้าช้าๆ งั้น พาฉันไปจากที่นี่เถอะ2 วันต่อมา ข่าวลือในวงสังคมเริ่มกระจายออกไปว่า พิมลดาหายตัวไปจากบ้านของเจษดา ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน และไม่มีใครกล้าถามเจ้าบ่าวผู้เย็นชา เจษดากลับมาจากต่างประเทศเร็วกว่ากำหนด หลังได้รับจดหมายฉบับหนึ่งวางรอไว้บนเตียง เจษดา ฉันขอโทษที่ต้องไปโดยไม่บอกลาต่อหน้า ฉันพยายามเป็นภรรยาที่ดีของคุณแล้ว แต่คุณไม่เคยเป็นสามีของฉันเลย เราต่างทำหน้าที่แต่ไม่มีความรู้สึก และตอนนี้ ฉันขอเลือกทางที่หัวใจฉันเรียกร้อง ลาก่อน พิมลดา ชายหนุ่มกำกระดาษแน่น ความโกรธ ความเสียหน้า ความไม่พอใจลุกลามขึ้นมาในอก เขาไม่คิดว่าภรรยาที่เขาเคยดูแคลน จะกล้าลุกขึ้นตัดสินใจทิ้งเขาไป และที่เจ็บยิ่งกว่าคือ เขารู้ดีว่าเท่าไปกับใคร ภานุ เพื่อนรักของเขา
1 เดือนต่อมา ณ เมืองริมทะเลทางภาคใต้ ร้านกาแฟเล็กๆ ติดชายฝั่งเปิดใหม่ มีชายหนุ่มรูปร่างสูงในเสื้อเชิ้ตแขนพับ ยืนชงกาแฟอย่างมีความสุข ข้างๆเขาคือหญิงสาวที่ยิ้มกว้าง ในชุดผ้าฝ้ายเรียบง่าย ติดผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้ พิมรดาเดินมาเสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้า พร้อมรอยยิ้มสดใส เธอดูมีชีวิตชีวามากกว่าทุกช่วงชีวิตที่ผ่านมา เมื่อภานุเดินมาข้างหลังแล้วโอบเอวเธอเบาๆ เธอก็หันไปมองเขา ดวงตาคู่นั้นเปล่งประกายอบอุ่น เหนื่อยไหมวันนี้ เขาถามเบาๆ เหนื่อยค่ะ แต่มีความสุข ถ้าใครสักคนถามว่าทำไมเธอถึงกล้าทิ้งชีวิตหรูๆ เพื่อมาอยู่กับผู้ชายธรรมดาอย่างฉัน เธอจะตอบว่ายังไง พิมลดายิ้มแล้วกระซิบใกล้ๆ เพราะเขาไม่เคยมองฉันเลย แต่คุณกลับมองฉันในทุกวินาทีที่หัวใจคุณยังเต้นอยู่ ด้านเจษดา ชายหนุ่มนั่งอยู่ในห้องทำงานของตัวเอง เงียบงันอย่างที่ไม่เคยเป็น เขาหยิบสมุดไดอารี่เล่มหนึ่งขึ้นมา มันคือไดอารี่ของพิมลดาที่เธอลืมไว้ เขาอ่านหน้าแรก วันนี้ฉันแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักฉัน และฉันก็ไม่ได้รักเขา เขาอ่านทุกหน้า ทุกความเจ็บปวด ทุกการร้องไห้ ทุกคืนที่เธอรอเขากลับบ้าน แต่เขาไม่เคยมา ตอนนี้เขาเพิ่งเข้าใจว่าเขาเสียเธอไปจริงๆ ณ ร้านกาแฟริมทะเล พิมลดานั่งวาดภาพลูกค้าในสมุดสเก็ตของเธอ พานุมองเธอแล้วพูดยิ้มยิ้ม เธอรู้ไหมว่าเธอเคยเป็นเมียเพื่อนฉัน เธอหัวเราะเบาๆ แล้วตอนนี้ล่ะ เขาจูบเบาๆที่หน้าผาก แล้วกระซิบ ตอนนี้เธอคือคนที่หัวใจฉันเลือกอย่างไม่มีวันเปลี่ยน